วงพาณิชย์สิชล ขยะรีไซเคิล กับการปลุกจิตสำนึกของคนในสังคม ให้ตระหนักเพื่อร่วมกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ในการจัดการสิ่งที่เป็นปัญหาในระดับโลกกับวงพาณิชย์สิชล ผู้บุกเบิกการจัดการขยะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพื้นที่นครศรีธรรมราชทางตอนเหนือ ด้วยนโยบายและแนวทางการจัดการขยะอย่างเป็นระบบ ความเป็นมาตรฐาน ตั้งแต่การก่อสร้างอาคารและพื้นที่ในการจัดการขยะ บุคลากรที่มีความรู้ในการแยกขยะ การจัดการแพ็ค และขนส่งอย่างมีแบบแผน ภาระหน้าที่ ซึ่งแบ่งเบาหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ในการคัดกรองขยะ พร้อมสร้างโอกาส และรายได้ของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ให้ได้รับสิ่งดีๆตามมาอีกมากมาย เป็นรายได้ที่มั่นคง และช่วยเหลือสังคมให้สวยงาม จึงนับเป็นความภาคภูมิใจที่วงพาณิชย์สิชล โดยฝ่ายบริหาร ซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่ ลูกหลานตระกูลวิชุไตรภพ เป็นแรงบันดาลใจ มีจิตสำนึกต่อการรักษาความสะอาดของบ้านเมืองอย่างสมบูรณ์แบบ เพื่อสอดคล้องกับการพัฒนาท้องถิ่น สิชลบ้านเราให้สวยงาม และมีคุณค่าตลอดไป ในวโรกาสแห่งความจงรักภักดี วันเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวามหาราช ขอน้อมเกล้าถวายพรชัยมงคล ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหาร วงพาณิชย์ชนทุกคน